สวัสดีเจ๊น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีช่องน้องพารวย นิวพาโชคนิวพารวยนำเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็เป็นเลขเพื่อนนะคะ
ครับผม
กะ ปล่อยมาแล้วเนาะค่ะเลขเพื่อน
ครับ
วิ่งก็สิเป็น6กับ9เนาะค่ะ
ครับ
อันนี้สิเน้นล่างมากกว่าเนาะค่ะ
ครับ
เน้นล่าง เน้นไปที่6เนาะค่ะเลขวิ่ง
ครับผม
ล่างที่6นะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวกันไว้ ก็สิบ่ได้เขียนให้ดอกเนาะ
ครับ
ก็ตัวกันบนน่ะเป็น
ครับ
1ค่ะ เป็นเลขวิ่งนะคะ
ครับ
ค่ะวิ่งแค่6ล่างก็ได้ เพราะว่า1นี่เฮาบ่ได้เขียนให้1นี่เฮาสิเน้นบนเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเลขบนนี่เฮาสิมา ปล่อยอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ
ก็คืองวดนี้เดี๋ยวเพื่อนจะมาเน้นให้อีกทีเนาะ
สิเป็นชุดเน้นนะคะ
เออ แล้ว
เพราะว่าปล่อยมื้อนี้บ่ทันได้เน้นมาให้เนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอบหน้าสิเป็นตัวเน้นที่สุดของเพิ่นเลยค่ะ
อา
เอาแบบแข็งๆเลยเนาะค่ะ
ครับผม ก็เลขนี้จะมีสองตัวนี่สองหางเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีสามตัวนี่หนึ่งหาง ตอนนี้
เลขก็บ่หลายเนาะค่ะเลขบ่หลายคือซุงวด
ครับ
เลขก็เหมือนทุกงวดคือบ่เยอะเนาะค่ะ
ครับก็คือมีตัวเน้นหนึ่งตัวตัวรองหนึ่งตัวแล้วก็สามตัวแค่นั้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
เลขล่างนี่สิบ่เกิน 2-3 คู่นะคะแต่ว่าส่วนมากสิกลับเลข6เป็นเลข9จั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
กับปล่อยมาแล้วเนาะวิ่ง
เออ
6 ล่างนะคะเน้น6มากกว่า9นะคะ
ครับ ครับ
เพิ่นให้6มากับ9เนาะค่ะอันนี้สิเป็นชุดล่าง
ครับ
กับบนไว้นำนิดนึงก็ได้ค่ะแต่ว่าเพิ่น
ครับกันไว้เนาะ
เน้นล่างกว่า
ครับ
มากกว่า เน้นล่างกะงบหน่อยกะเน้น6นะคะแต่ว่าเพิ่นให้มา2ตัว6กับ 9แล้วก็บนพยักวิ่งบนเนาะค่ะเน้น1 แต่ว่าบ่ได้เขียนลงให้เนาะค่ะ
ครับ อื ม ครับ
วิ่งบนเน้น1นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จับคู่ ก็มีอัน ตอนนี้มีชุดล่างเนาะค่ะ61 68แล้วก็ เป็นตัวกลับเป็น91 98นะคะเพราะว่าเลข6กับเลข8นี่มันเป็นประจำแล้วก็ 3ตัว
ครับ ครับ อ๋อ
เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะคะ
ก็คือ
ส่วนความฝันนี่มันไปลาวแล้ว85ก็เลยว่าปล่อยไปเนาะฝันน่ะ805มันไปลาว85 บางคนก็สิเฮ็ดให้มันน้อยลงมันก็สิเหลือแค่80กับ05นะคะ
เออ เออ ไปลาว58 เนาะเออ 5885
ค่ะ บางคนก็สิว่าไปลาว58แล้ว
เออ
อาจจะบ่มาไทยก็ตัดให้มันน้อยลงก็ได้ค่ะเหลือ08กับ05เนาะ
เออเหมือนตอนนั้นน่ะ895
ค่ะ
865ไปลาวสามตัวเลย
865 856ไปลาวทั้ง3ตัวแล้วมันก็ไม่มาไทยเนาะ
เออ เออ
ก็เลยว่า 85นี่คันงบบ่หลายก็ตัดออกก็ได้ค่ะ ความฝันเนาะเหลือ80แล้วก็50
ครับเออ
05 08นะคะ
แต่ก็ไม่แน่นะ
ค่ะ
58มาลาวละมาลาวแล้วอาจจะมาไทยอีกก็ได้ใช่ไหมเราก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะเอาเฮาก็หยอดไว้หน่อยๆก็ได้58 85 เพราะว่ามันไปลาวแล้ว
เออๆ ครับ
แต่ว่าก็บ่เอาเลยสิเนาะเอาไว้หน่อยๆเนาะค่ะ
ครับ ครับ ก็เพิ่นเกริ่นมาแล้วใช่ไหมว่าบนให้วิ่งหนึ่ง
บนวิ่งหนึ่ง
อ๋อแต่เพิ่นยังไม่ได้จับคู่มาให้เนาะ
ค่ะเดี๋ยว้
โอ อา
เพิ่นเน้นที่สุดกับบนนี่ล่ะค่ะ
ครับ
งวดนี้เน้นบนเด้เพิ่นมั่นใจว่ามันต้องมาบน เดี๋ยวเฮาสิมา
อืม
รับชมพร้อมกันเนาะค่ะ
เออๆเดี๋ยวเรามารอลุ้นว่าเพื่อนจะจับคู่ให้เป็นแบบไหนนะครับผม
ค่ะ งวดนี้เพิ่นมั่นใจทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
ล่างนี่วงกลมมาให้แล้ว 61ค่ะ
ครับ เหลือบนใช่ไหม
เหลือบน บนนี่ก็มั่นใจคือกัน
อืม
เพราะว่าวิ่งนี่ก็ บ่แน่อาจจะเข้าบน
ครับ
วิ่งหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้เขียนใน FC หรอกเพราะว่าเฮาได้ปล่อยไปวิ่ง6กับ9 FC สิว่าหลายตัว
ครับ อืม
ก็จั่นเอาเป็นว่าผู้งบหน่อยเนาะล่างน่ะให้วิ่งแต่6ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
กัน9ไว้นิดนึง
อืม
กันพลาด
บางทีมัน6อาจจะกลับหัวเป็น9ก็ได้เนาะ
ค่ะ เน้นล่างก็ได้6นะคะ เลขวิ่ง
ครับ
บัดที่นี่วิ่งบน1ตัวเดียวค่ะสำหรับผู้ใดมักวิ่ง แต่ว่าเฮาสิบ่เขียนให้ย้าน FC ว่าหลายตัว
เออ
เพราะว่าเฮาได้ปล่อย6กับ9ไปแล้ว
ก็เดี๋ยวรอแสดงว่าเปิ้ลเกริ่นมาให้ว่ามีวิ่งบนบนต้องมีหนึ่ง
บนมี 1 ค่ะ
เดี๋ยวรอดูจับคู่เลยดีกว่าไม่ต้องวิ่งเนาะเป็นคู่ไปเลยนะครับผม
ค่ะ เพราะเพิ่นอัน ว่าบนวิ่งหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วก็บนนี่มีหางเดียว
ครับ
มั่นใจเพิ่นว่างวดนี้มั่นใจว่ามันต้องมา
อื
ค่ะ
มครับ
มัก
ครับเพิ่
งวดนี้
นมักส่วนตัวเพิ่นมักหลายบ่งวดนี้
ใช่ค่ะ มักหลายค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ว่าชุดล่างนี่ก็อาจจะเข้าแล้ว บ่ชุดล่างกับความฝันเนาะปล่อยไปนี่ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
ครับ เออ
รู้สึกว่ามาอยู่นี่นี่ฝันดีฝันแม่นกว่าอยู่อันทางอุดร
ครับ
เพราะว่าทางนั้นมันสิเป็นห้องพักที่แบบเป็นทางผีผ่านเนาะ
อืมครับ
แต่ว่าอยู่นี่ก็
เป็นภูมิเป็นภูมิเป็นเจ้าที่เนาะอยู่นี่
ฝันดี ค่ะ กับปล่อยเลขชุดล่างไป61 68 91 98แล้วก็ความฝัน805ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
อืม
แต่ว่าเกี่ยวข้าวนี่เบิ่งหน่อยๆนึงเด้พี่นิว
ครับ
แต่ว่าเกี่ยวบ่แล้วจ้าเทื่อ เกี่ยวออกมาน่ะ มันมีแต่ต้นน้อยๆดอกไปเกี่ยวออกมาแล้วมีแต่ห่วงใหญ่ๆเอาไปกองไว้กองไว้
อืม
เตรียมจะมัด เตรียมจะมัดเอาไปฟาดนะคะ
ครับ
ก็เกี่ยวปานใดก็บ่เบิดจักเทื่อทั้งที่มันเป็นเวิ้งน้อยๆนึง
อืม ครับ
แล้วได้เกี่ยวอยู่ผู้เดียวพร้อมเนี่ยค่ะ
เออ
มีหมู่ผู้หนึ่งน่ะไปนำอยู่แต่ว่า บ่เกี่ยวก้มเล่นก้มหัวอยู่อะนะแบบเหมือนไปเล่นมากกว่า
อืมครับ ครับ
มีแต่เฮานี่เกี่ยวผู้เดียว
เออฝันดีเนาะ
ค่ะ ฝันดีจังว่า10 ปีบ่เคยฝันจังซี่บ่เคยฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ปล่อย61 68แล้วก็805ไปเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ6168แล้วก็9198 805ค่ะ
อืม
ก็เลยว่ามันสิบ่มาล่ะบ่พี่นิวเนาะ
เลข ครับ เลขมันมีตัว แค่สองตัวเนาะตัวเน้นกับตัวรองแต่ว่ามันก็กลับหัวเป็น91กับ98เนาะ
ค่ะ ก็
อืม
ฝันก็ คันสิเน้นให้เนาะก็เน้นให้05กับ08เนาะความฝัน
อืม
58กับ85นี่หยอดไว้หน่อยๆกันพลาดเอาเนาะเพราะว่ามันไปลาวเราก็บ่ฮู้ว่าสิมาไทยอีกบ่
อืม แต่ไม่รู้ตัวไหนจะมานะเพราะว่าหลังจากที่ปล่อยความฝันกับเลขชุดล่างไปเจ๊น้องฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
ค่ะ แม่น ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวเพราะว่าตามลัทธิบางคนเนาะเราเคยไปสัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นว่าฝันได้เกี่ยวข้าวเลขเพิ่นแตกอีหลีแหมเลขเพิ่นเข้าอีหลี
ครับ ครับ
ก็เลยว่าแต่ว่าเกิดมาก็บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อดอกเห็นแต่อันผู้อื่นเขาฝันเห็นเนาะ
อืม เออเออ
บัดเจ้าของฝันเห็นก็เลย
ครับ
ว่า บ่แม่นเลขสิเข้าแล้วบ่เพราะว่าบ่เคยฝันลักษณะนี้จักเทื่อเนาะค่ะ
ครับ ครับแต่ว่า เพื่อนนี่ก็มั่นใจเลขเบิร์นของเพื่อนเนาะเลขบนของเพื่อนเนาะ
แม่นบนนี่ บอกมาแล้วว่า มั่นใจกว่าทุกงวด
อ๋อ
เพราะว่าทุกงวดนั่นสิให้แค่ล่าง
อ่า
ค่ะสิเน้นให้แค่ล่างแต่ว่างวดนี้
ครับ
เพิ่นมั่นใจบนพร้อมคือมั่นใจทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอมารอลุ้นกัน
ค่ะ
ส่วน ลาวพัฒนาของเซียนบุรีรัมย์เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้
ใช่ วันจันทร์จะ
ทาง พรุ่งนี้
ได้ไลฟ์สดนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์จะไปไลฟ์สดให้ FC ที่รอเนาะ
เพราะว่า ลาวน่ะเขาหาแปดตรงๆเลยเซียนบุรีรัมย์น่ะเพิ่นจับคู่ให้
เออ เออ
แล้วก็ความฝันเฮาก็ไปเขาลาวอยู่เด้นี่
ครับ
ค่ะ
ลาวพัฒนาของเซียนบุรีรัมย์เข้า58ตรงๆนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะไลฟ์สดให้
ค่ะ
FC เนาะ
ค่ะอันเบอร์นี้เบอร์โทรนี่ก็ add ไลน์มาได้เนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ให้ลงรูปบ่ให้ลงเลขเนาะค่ะให้ท่าเบิ่งเลขเซียนบุรีรัมย์อย่างเดียวนะคะ
อ่ะ ครับ แล้วก็จะลงรัฐลงเลขรัฐบาล
รัฐบาลไทยด้วย
ลงรัฐบาลเอายกขึ้นอีกครับมองไม่เห็น
add ไลน์มาได้นะคะแต่ว่าห้ามส่งรูปห้ามส่งเลขมาเลขคนอื่นห้ามส่งลงกลุ่มนะคะ
ครับ
คันไผส่งเขานี่คือ จะเอาออกจากกลุ่มทันทีนะคะ เพราะว่าอันเพิ่นก็อยากเบิ่งแค่เลขเนาะบางคนก็ส่งรูปมาบ่เซาจังซี้นะคะ
ครับ ครับก็ขอความร่วมมือกับ FC ด้วยนะครับผมนะครับผมแอดมินก็ อยากแบ่งปันนะครับผม
ค่ะ อุ้ยลาวเพิ่นก็ได้นำกันหลายเด้
ฮานอยถูกทุกงวดครับผมเมื่อวานแตกจนๆเลย
ค่ะลาว ค่ะลาวก็เฮสนั่น
จับตรงๆเลยมองไม่เห็น ลาวก็เฮสนั่นนะครับผม58ตรงๆนะครับผมของเซียนบุรีรัมย์เนาะอันนี้เป็นเลข เพื่อนนะครับผมของงวดวันที่1เมษายนเนาะส่วนเบอร์โทรด้านล่างนะครับผมสามารถ add ไลน์ได้นะครับผม add เข้ากลุ่มได้นะครับผม ทางแอดมินจะลงฮานอยให้ทุกวันนะครับผมส่วนวันไหนที่มีลาวพัฒนาแอดมินจะไลฟ์สดนะครับผมเนาะหรือไม่ก็ลงคลิป2อย่างนี่นะครับ FC ครับ ให้กดติดตามเอาไว้นะครับพรุ่งนี้ลาวพัฒนาจะลงคลิปให้ FC นะครับผม ครับผม FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามารอลุ้นเลข3ตัวบนวิ่ง1แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม หลายๆแชร์ก็ยิ่งดีนะครับเนาะเป็นกำลังใจกับทางแอดมินนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ